ต้องไม่ให้เขาเห็นเหรอ เขาบอกว่าต้องทำไม่ให้เขาเห็นน่ะ
โอเค
แล้ววิ่งซะดังเลย โอ้โห มี sniper มี sniper
Wait a minute.
อ๋ออืมอ๋อเหมือนจะเป็นทางไปต่อ ไม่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 เพลงอย่าเพิ่งมาเพลงอย่าเพิ่งมา เพลงอย่าเพิ่งมาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 แหมขึ้นทันทีเลยนะถุง ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอหา bling bling ก่อน bling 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 bling
A few moments later.
เพลงมายังไวรีบเหรอ ยังไม่ทันได้ทำอะไรถุงใจเย็นเย็นๆขอหา bling bling ก่อน อ่าอ่าโอเค ไป เย้ let's go baby หมดแล้วใช่ไหมอะสบายใจได้ยังอะสบายใจได้แล้วใช่ปะงั้นไปแล้วนะ เมื่อกี้เพลงก็คือดังรอเลยนะ ตุ้มอย่างเงี้ย ศูนย์เลยเหรอ เดี๋ยวก่อนโอ้กูทำอะไรลงไป อะ
Shoot to kill.
โอ้ my god
He's out of ammo.
อ่ะ Wait ทำไมอึดจังเลยอะอึดจังเลยอะโอ้โหเขาวิ่งไปวิ่งมาด้วยอะโอ๊ยอะอย่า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 ทำอะไรอย่าทำอะไรอย่าทำอะไรกูอย่าทำอะไรกูอย่าทำอะไรกูอย่าทำอะไร อย่าทำอะไร อย่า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 ซาลิวันหนีไปแล้ว
Find him.
แยกตัวกันไปหาเขาโอเคโอเคต้องไม่ให้เขาเห็นเหรอ เขาบอกว่าต้องทำไม่ให้เขาเห็นน่ะ
โอเค
แล้ววิ่งซะดังเลย โอ้โห มี sniper มี sniper
Wait a minute.
อ๋อ Wait. <laughs> Hello, Miller. Hello, Daddy. <laughs> Wait. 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 What the heck? No!